และนะครับหลังจากนั้นแล้วก็จะแห่นะครับก็จะแห่ ผู้ตายนะครับนะหลังจากโยนกำยานแล้วก็จะแห่ ผู้ล่วงลับไปที่ สุสานนะครับจริงๆแล้วนะครับนะในการแห่เนี่ยมันมีความหมายหมายถึงการเดินทาง นะครับมันเหมือนกับเป็นการเดินทางนะครับเราไปส่งเขานะครับเราไปส่งเขานะครับแต่เราไปส่งเขาได้แค่ หลุมศพนะครับคงไม่มีใครแม้รักกันปานจะกลืนกินก็คงไม่ตามไปส่งไม่ตามไปส่งต่อนะฮะก็จะส่งกันอยู่ถึงหลุมศพนะครับและนะครับมีหลายคนถามว่าพระศาสนาจักรปัจจุบันเนี่ยห้ามขับร้องเพลงลาตินแล้วหรือในพิธีกรรมต่างๆคำตอบก็คือพระศาสนาจักรไม่ห้ามแต่ว่าถ้าร้องเพลงลาตินเนี่ยหนึ่งขอให้เข้าใจความหมาย ขอให้เข้าใจความหมายของสิ่งที่ร้องเพราะว่า ในพิธีกรรมเราเน้นการมีส่วนร่วมใช่ไหมฮะหรือว่าถ้าร้องลาตินทุกคนควรจะร่วมกันร้องไม่ใช่จับไมค์แล้วก็ร้องกันอยู่คนสองคนมันไม่ได้ความหมายของความเป็นหนึ่งเดียวในคำภาวนาเพราะฉะนั้นพระศาสนาจักรไม่ห้ามที่จะร้องแล้วเดี๋ยวพ่อจะเปิดเพลงให้ฟังเพลงหนึ่งซึ่งมีความหมายดีมากและเหมาะและเราใช้ในขบวนแห่นะครับ เพลงนี้ชื่อว่าเวลาแห่ศพ คอลาตินเพลงที่ใช้แห่ศพ ชื่อเพลงอะไรครับ เคยฟังเพลงนี้ไหมครับ In Paradisum Deducant Angeli เคยได้ยินไหมฮะ เฮ้ยไม่เคยเลยเหรอพ่อแก่ที่สุดในนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้เจ๊หมวยยกมือแล้วพ่อเขายังชั่ว ตกใจหมดเลยนะเนี่ยนึกว่าเราแก่สุดเลย ลองฟังเพลงนี้หน่อยนะครับเพลงนี้เพราะด้วยนะฮะเดี๋ยวพ่อจะแปลให้ฟังด้วยว่ามันแปลว่าอะไรจริงๆ มันถูกแปลในพิธีอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ทราบนะครับอ่ะเดี๋ยวเจาะใหม่ใช่ไหมฮะเพราะว่าต่อลำโพงไม่ได้เดี๋ยวให้ฟังนะครับเพื่อหลายคนจะรื้อฟื้นความจำพ่อจะได้ไม่แก่คนเดียว นะครับเพราะฉะนั้น มีหลายคนเริ่มร้องตามแล้วนะฮะแสดงว่า ครับ <laughs> ดีมากครับเพลงนี้เพราะนะฮะจริงๆแล้วเพราะมากนะครับและความหมายก็ดีด้วยนะครับความหมายของเพลงนี้นะครับนะ In Paradisum Deducant te Angeli แปลก็คือขอให้บรรดาทูตสวรรค์นะครับ นำท่านเข้าไปในสวรรค์ นะครับนะ In tuo adventu suscipiant te martyres นะครับก็คือ เมื่อท่านไปถึงขอบรรดามรณสักขีต้อนรับท่านนะครับ Et perducant te in civitatem sanctam Jerusalem และนำท่านเข้าไปในนครเยรูซาเล็มอันศักดิ์สิทธิ์ ความหมายของนครเยรูซาเล็มอันศักดิ์สิทธิ์ก็คือสวรรค์นะครับเป็นคำเปรียบเทียบนะครับ Chorus Angelorum te suscipias ก็คือนะครับขอให้บรรดาทูตสวรรค์ขับร้องต้อนรับท่าน นะครับ Et cum Lazaro quodam paupere aeternam habeas requiem และขอให้ท่านได้พักผ่อนตลอดนิรันดรกับลาซารัสที่เคยยากจนในครั้งกโน้นด้วย นะครับทำไมพ่อบอกว่าความหมายดีเพราะว่ามีเรื่องราวของบุคคลในพระคัมภีร์ลาซารัสจำได้ใช่ไหมครับลาซารัสไม่ใช่ พี่ชายของมารีมาธาแต่ลาซารัสที่พระเยซูเจ้าเล่าในนิทานเปรียบเทียบว่าเป็นคนยากจนเป็นยาจกแต่ว่าก็เป็นคนดีสุดท้ายก็อยู่ในสวรรค์นะครับ ที่สำคัญให้ความหมายของการแห่ เพราะว่าเราส่งเขาได้ที่หลุมศพ นะครับแต่ต่อไปเราฝากเขาไว้กับ บรรดาทูตสวรรค์นักบุญ บรรดามรณสักขีขอให้ นักบุญมรณสักขีเนี่ยรับดวงวิญญาณของเขาแล้วก็ขึ้นไปเฝ้าพระเจ้านะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจความหมายของเพลงแล้วก็ขับร้องและเพลงนี้ง่ายทุกคนขับร้องได้นะครับแล้วก็สอนให้เข้าใจก็จะมีความหมายเหมือนกับ บางคำที่เราใช้จนมันกลายเป็นเรื่องที่เราเข้าใจไม่ต้องอธิบายแล้วอย่างเช่นมิสา ไม่ต้องบอกแล้วว่ามิสาคืออะไรทุกคนเข้าใจนะครับแต่ปัญหาที่ พึงระวังก็คือว่าบางครั้ง ไม่ได้ทำความเข้าใจก่อนไม่ได้อธิบายความหมายเอาไปร้องเลยแล้วก็ร้องกันอยู่แค่คนสองคนมันทำลายบรรยากาศของการมีส่วนร่วมนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับนะความหมายก็คือเป็นการเดินทางและก็นะครับเมื่อมาถึงที่หลุมก็จะมีการเสกหลุมแล้วก็ฝังผู้ตายสวดภาวนาให้นะครับนะฝากผู้ตายไว้กับพระเป็นเจ้านะครับนะเราส่งเขาถึงได้แค่หลุมศพของเขาแต่เราหวังว่าบรรดานักบุญบรรดาทูตสวรรค์จะรับเขาไปพบพระเป็นเจ้าเราหวังในพระเมตตากรุณาของพระเป็นเจ้านะครับเพราะฉะนั้นนะครับในตอนจบนะครับจริงๆถ้าเราภาวนานะครับคำภาวนานี้จะทำให้เราได้รับ พระคุณการุณแบบไม่ครบบริบูรณ์นะครับแต่พระคุณนี้ไม่ใช่สำหรับเราเป็นพระคุณที่เราอุทิศให้แก่ผู้ล่วงลับได้เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่าในตอนท้ายก่อนจะปิดพิธีเราจะสวดตรงนี้เสมอนั่นก็คือโปรดประทานการพักผ่อนตลอดนิรันดรแก่เขาเถิดพระเจ้าข้าขอให้แสงสว่างตลอดนิรันดรฉายแสงมาสู่เขาขอให้เขาได้พักผ่อนในสันติเถิดการสวดบทนี้ด้วยความศรัทธาเป็นพระคุณการุณแบบไม่ครบบริบูรณ์ที่เราสามารถอุทิศให้กับผู้ล่วงลับได้นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่พระศาสนจักรได้สอนเรานะครับสำหรับเด็กก็จะมีพิธีปลงศพนะครับในรูปแบบที่อาจจะเป็นลักษณะของเด็กนะครับแต่ว่าในขั้นตอนต่างๆก็เหมือนกับพิธีผู้ใหญ่เพียงแต่ว่าบทภาวนาบทอ่านบทอำลาการเสกหลุมศพก็จะเป็นภาษา ที่ เหมาะสำหรับวัยของเด็กนะฮะไม่ใช่ความง่ายของภาษาแต่ว่าเนื้อหาความหมายของภาษานะครับนะแล้วก็มีอีกอันนึงนะครับหลายคนพ่อก็ตอบล่วงหน้าเลยนะกลัวจะถูกถามนะฮะหลายคนถามว่าคริสตังสำรองเรียนเพื่อเตรียมตัวล้างบาปแต่ยังไม่ได้ล้างบาปถ้าตายไปทำไงดี นะครับ ฝังได้ไหม ได้นะครับอันนี้เป็นกฎหมายพระศาสนจักรนะครับก็ไปค้นมาให้นะครับอยู่ในกฎหมายพระศาสนจักรนะครับมาตรา 1183 วรรคที่ 1 บอกว่าพระสงฆ์สามารถประกอบพิธีปลงศพให้กับผู้เตรียมตัวรับศีลล้างบาปและเสียชีวิตก่อนที่จะรับศีลล้างบาปได้ชัดเจนนะครับ ต่อไปนะครับก็อีกคำถามหนึ่งแล้วถ้าพ่อแม่คริสตังมีลูกอยากให้ลูกล้างบาปแต่ตายตั้งแต่เป็นทารกฝังได้ไหมครับ ฝังได้นะครับแต่ผู้ที่อนุญาตก็คือพระสังฆราชนะครับอนุญาตให้ฝังได้นะครับ นะ เพราะว่าก็มีความปรารถนาแต่ว่าถ้ามีพิธีปลงศพเช่นนี้นะครับผู้ที่เป็นพระสงฆ์จะต้องระวังอันนี้สำหรับพ่อนะครับและพ่อพรศักดิ์ในการเทศสอนเพื่อให้ศัตรู เข้าใจอย่างชัดเจนว่าอย่างไรก็ตามศีลล้างบาปมีความ จำเป็นนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของพิธีปลงศพนะครับนะในปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นว่าโดยสรุปแล้วนะครับก็เน้นนะครับถึงความหวังในการกลับคืนชีพพระเมตตาของพระนะครับมีการสวดภาวนาอุทิศแก่ผู้ล่วงลับนะครับแล้วก็ในพิธีปลงศพนั้นนะครับพระสงฆ์ก็เป็นผู้ทำพิธี นะครับแต่ว่าถ้าไม่มีมิสาสังฆานุกรสามารถทำมิสาไม่ได้ทำมิสานะทำพิธีเฉพาะส่งศพนะครับฝังศพได้หรือแม้แต่ในบางแห่งนะครับถ้าขาดแคลนพระสงฆ์และสังฆานุกรพระสังฆราชสามารถแต่งตั้งฆราวาสครูคำสอนให้ฝังศพได้นะครับนะแต่ว่าสังฆมณฑลของเราคงไม่ใช่อาจจะเป็นสังฆมณฑลที่อยู่ห่างไกลอย่างเช่นเชียงใหม่ที่อยู่ในดอยคุณพ่อคนหนึ่งนะครับบวชเสร็จก็นะครับตำแหน่งเยอะมากนะครับเป็นเจ้าวัด50วัดนะครับ มีสัตบุรุษวัดละ เยอะอีกเหมือนกันนะฮะสัตบุรุษไม่เยอะสัตบุรุษอาจจะ 10-20 คนแต่คริสตังสำรองเนี่ยเป็นร้อยนะครับ1ปีเนี่ยทำมิซาได้ประมาณ4รอบนะครับนะเพราะฉะนั้นบางทีก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ครูคำสอนนะครับ